ขณะนี้คุณอยู่กับช่อง ติ่งดารา channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อ้อนเร็ว
อ้อนก่อนแล้วจะเปิดกล้อง
อ้อน
อุ้ย แกอ้อนอ้อนให้มันดีๆหน่อย
อ้อนว่าอะไร
อ่อนอ่อน
ฮะ
อ่อนอ่อน
มาดูเคก่อนก็ได้ ผู้ชายชอบมาดูเคมันแบ๊ว
เหนื่อยวะ
พูดเพราะ
ฮะ
พูดเพราะ
ค้างครับไม่ค้าง
ไหนอะ
อะไรอ่ะ
เอาก็หนูพูดไม่เพอเอาพูดเพราะก่อน
ไหน พี่พีท
<laughs> เออก็
อุ้ย น่ารักอะ แกข้างเกินอ่ะเขามาแล้วเขามาแล้ว
เดี๋ยวนะ
มุมทำงานมุมเดิมกลับมาต้องทำงานอีกอ่ะ ขยันเวอร์ แกแจกกล่องสมบัติเหรอ
น่ารักจังหนู เอ้าหนูไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่
เอ้า
อย่าพึ่ง
ไม่ใช่เหรอ
เอาออกก่อนไว้ก่อน
เอา
อยากลอง แบบที่หนูเล่นนะ
อยากเห็นคนรักกัน
ทำไงถึงเป็นแบบเป็นหัวส้มแบบหนูได้นะ
ทำไงอ่ะ อ่ะหนูให้อันนี้พี่พีแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน
ให้
พี่มาเป็นคนมาปีปีใหญ่ด้วยบุ๋ม
<laughs>
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
มันไม่เท่าประสาทที่ให้พี่พีทนะมันน้อยนิดอ่ะเพราะว่ามันได้จากเงินที่
พี่คิวเรียนเสียงหัวเราะพี่พีทหน่อย
เขาเจียดมาให้แล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ไม่ประเด็นคือ
เองน่ารักอ่ะ
อยาก เป็นส้มอ่ะ
อยากเป็นส้ม
อีอีอยากเป็นส้มอี
อยากเป็นส้มเหมือนพวกเรา
เอฟเฟกต์ พี่พีทอยากเป็น
มันน่ากลัวนะส้มอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
มันไม่ได้น่ารักนะที่มีแต่ลูกตาน่ะ
เขาบอกว่าพี่พีทหน้าเหนื่อยมาก
โอ้โหฉันหน้าเหนื่อยกว่าฉันเธอยังไม่ชมช่วยแบบ บุ๋มหน้าเหนื่อยอย่างงี้ไม่มีเลยนะพีทมาเนี่ยเหรอ
หนูทำไงอ่ะขอบ้างดิ
ขอบ้างดิพี่พีทต้องเลือก A พี่พีทต้องเลือกเอฟเฟกต์พี่พีทอยากเป็นหน้าส้มอยากเล่นพี่พีทอยากเล่น
ขอบ้างดิ ขอบ้างดิ
ทำไงอ่ะเลือกเอฟ
เอาจริงๆส้มมันมันฮอตในแก๊งเรานะ
จริงเหรอ
เอฟเฟกต์ส้มเนี่ยมัน
มันน่ากลัวมากเลยนะที่เราสะดุ้งอ่ะ
ไม่
จริงๆ
เอฟเฟกต์ส้มทำยังไงอ่ะ
พี่พีทพี่พีทกดค่ะแล้วเลือกเอฟเฟกต์เลือกคำว่าเอฟเฟกต์แล้วเลือกคำว่าตลก อยู่ในโหมดตลก
ไม่แล้วเอฟเฟกต์อยู่ไหนอ่ะ
พี่พีทกดกล้องตัวเองก่อนแล้วแล้วกดคำว่าเอฟเฟกต์ แล้วกดคำว่าตลก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อพี่พีทเป็นแขกรับเชิญอ๋อมีสิแขกรับเชิญมีพี่พีทเลือกเอฟเฟกต์แล้วเลือกส้มเลย ไม่ต้องเลือกตลกอยู่น่าจะอันที่สามที่สี่นะถ้าหนูจำไม่ผิด
โอเคโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาพร้อม เตรียมแคปเลยเขาจะมาพร้อมกับความเป็นส้มเขาอยากเป็นส้ม
พยายามกันฮะ
พี่จุ๋มสำลักน้ำ พี่จุ๋มพี่พี่จุ๋มกินน้ำเข้าไปแล้วหันมามองหน้าจอแล้วสำลักเลย
น่ารักมากเลย
ชิโจ้
ตกใจมาก
พี่จุ๋มตกใจจริงๆพี่จุ๋มสำลักเลยอยากกินน้ำเข้าไปแล้วออกจมูกเลยอ่ะ
ตกใจ
นางใส่หน้ากบแล้วนาง
พี่พีทพี่จม
ได้ยินปะ พี่พีเป็นส้มเขาอยากเป็นส้ม
ตกใจหน้ากบ
พี่กำลังกินน้ำ
เฮ้ยส้มมีไฟ
ไหน
ส้มมีไฟอ่ะ
โอ้ย
ส้มมีไฟ
ส้มไม่ ส้มไม่สามารถปิดบังไฟได้
ตอนแรกจะไม่ทำแล้วนะ
เป็นจุกส้มไง ที่ไว้แก่
ส้มมีไฟส้มมีตำหนิ อยากเป็นส้มไหม
โอ้ย
พี่จุ๋ม
ฮะ
มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่พี่กำลังกินน้ำแล้วพี่มองเห็นปากมันยืดๆเลยปะมันเหมือนแบบเออเนี่ยทำไมพี่ก็เห็นไหมตอนนี้หรือเปล่าพี่ก็เลยแบบผ่านไป ขึ้นจมูกโอ้ย
แล้วสำลักจริงจัง
ไม่ตอนแรก
แล้วเสียงพี่จุกคือดังมากแบบ
ไม่
พี่พี
พี่
ตลก
เขาสนุกพี่บุ๋มพี่พีเขาสนุกกับการเป็นส้มอ่ะ
กินน้ำเข้าไปแล้วพี่ มันกั้นไว้ไม่อยู่แล้ววะ
โอ๊ยตลกอ่ะ
แต่แม่
เขาสนุก เขาสนุกกับการเป็นส้มแล้วอ่ะเขาเห็นเราเล่นกันแหละ
เขาอยากเป็นส้มมาดูดิ
เขาอยากเป็นส้ม
เขาอยากเล่นแหละ
เขาสนุก
เขาจอยมากเลยอ่ะ
หมดลุกแล้วผู้บริหาร
แล้วส้มมีไฟอ่ะนึกออกไหมพี่พีท
ผู้บริหาร บีซี เอช อยากเป็นส้ม
แล้วพรุ่งนี้พี่พีนั่งหนีทั้งวันเลยนะประชุม
อยู่อย่างเงี้ย
เขาอยากเป็นส้ม
นิตยสารแพรวแคนเซิลละ
เขาถ่ายแล้ว
อ๋อถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายเสร็จบอกว่ารบกวนแปะส้มให้ผมหน่อย ผมอยากเป็นส้ม
ส้มหัวดุกดิก
ถามพี่
แต่ส้มมีไฟนะ
จริงแล้วพี่อะไรกำลังกินคืนน้ำมันคืนไม่ลงแล้วไปเห็นหน้าคุณหนุ่มหนูว่า
พี่พีเขา
ก็เลยพยายามคืนเข้าไปแล้วมันไม่ไหวแล้วมัน
พี่พีเขาเลย ตลกพี่พีนะไม่ค่อยเห็นมุมนี้อ่ะ
คืนไม่ทัน
ตลกอ่ะ
คืนไม่ไหว
ไป
คืนน้ำลงไปไม่ทันแบบ
ผมยิ้มก่อน
ไปหมดเลย
พี่พีเขาชอบแต่ทุกคน
ไปไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
ได้
เขามาแจก moment เวอร์นะ
บายบายนะทุกคนครับ
เฮ้ย
<laughs> ส้มน่ารักมากเลย
ท่านผู้บริหาร กำลังจะหลับเลยอุ้ยหลับเร็วมากเลยอ่ะสามทุ่มหลับแล้วหรอ
ครั้งต่อไป
อุ้ยทำไมแค่ใส่ใส่ฟิลเตอร์เราก็รู้สึกหนักปากได้ด้วยเหรอ มันหนักปากดูดิ ลึกอะไรนี้อะ
ครั้งต่อไปเราจะเจอกันแบบนี้นะ
เออพี่พีจะได้ไม่ต้องเขินกล้องไง
เราคิดไปเองอะ
หนักปากอะตอนเนี้ย
พี่พีชอย่ายิ้มเวลายิ้มแล้วมันน่ากลัวเว้ยเวลาเป็นหน้าส้ม
จริงๆมันฟันจะใหญ่กว่าปกติอ่ะ
เออพอเวลามันเนี่ยน่ากลัวใช่ไหม
พี่พีมีหนวดเหรอ พี่มีหนวดอะ
พี่พีชอย่า
ใช่
จบน่ารักเออ
มันเห็นแต่ฟันน่ะ
นี่ไงปิดปากแล้ว
เออต้องปิดปากมันถึงจะไม่น่ากลัวรู้นะว่าเป็นปากแอบแบลอยู่ตอนเนี้ยใช่ไหม
ไหนแรกเรียนมาทูเคนี้
เออแลบลิ้นมาทูเคเนี่ยนะ
อ้ายไม่ได้เลย ลิ้นเธออย่างนี้น่าเกลียด
อ้าวเฮ้ย อุ้ยแคปไม่ทันน่ะ
คิวยังแค่เลย
เดี๋ยวคนในด้อมก็แคป
จริงเหรอ
ตลกอ่ะ
ให้พี่พีทยิ้มกว้างไปดิคนจะได้แคป
อะไรนะ
พี่ยิ้มกว้างๆกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วพอหลุดลงแล้วแล้วพอหยุดภาพส้มปุ๊บเป็นภาพกันตพรใส่ชุดสูทมันคนละคนเลยอ่ะ
เอาไปแล้ว
ไปแล้วนะ
นึกออกปะ ช็อต feel ภาพใส่สูทไม่ให้เกียรติเลย
ทุกคนทุกคนช่วยหนูซื้อด้วยนะ
จริง
อะไรนะ
ทุกคนช่วยหนูซื้อด้วย
เออทุกคนช่วยหนูซื้อด้วย
ไปละเดี๋ยวมาเล่นด้วย
แล้วคนแซวกันใหญ่เลยนะพอมีส้มอ่ะกล้าทำ
จริงๆ
พอไม่มีส้มอ่ะไม่กล้า
<laughs> ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปแล้วครับอ้อนกันก่อน
บาย
รอประวาน เอ๊ะ
ไม่มี
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ